สวัสดีครับ นี่คือรายการ Occult Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม แต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอ โปรดอย่ารับฟังคนเดียว วันนี้ Occult Story นำเสนอเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ให้ชื่อตอนว่า พยอม ต้นไม้ทุกต้นสร้างจากเมล็ดพันธุ์ และเติบโตขึ้นมากลายเป็นสิ่งที่มีชีวิต แต่บางต้นก็ถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งที่มีชีวิต เรื่องนี้มันคือความบังเอิญหรือด้วยอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าความหลอนน่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ คือว่าวันนั้นน่ะผมกลับจากทำงานที่ต่างจังหวัด ก็วิ่งมาทางเส้นทางตรงรังสิต คือตอนนั้นน่ะแวะตรงคลองที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้อะรู้แต่ว่าวิ่งเลยตรงที่เขาขายต้นไม้กันเยอะๆมานิดนึงอะแบบตอนนั้นน่ะหิวข้าวมาก ก็เลยแวะกินข้าวที่ร้านข้างทางอะซึ่งอยู่ติดกับร้านขายต้นไม้อะแถวนั้นน่ะมันจะเป็นมันจะมีที่ว่างๆอยู่อะตรงระหว่างที่เขาขายต้นไม้อะแล้วมันจะมีร้านขายข้าวอยู่ คือหากินข้างทางเอาอะไรแบบที่ง่ายๆอะผมนั่งกินข้าวไปได้สักครู่เดียวก็มีรถบรรทุกขนาดใหญ่อะบรรทุกต้นอะไรมาก็ไม่รู้แต่คือมันใหญ่มากอะเข้ามาจอดตรงที่ว่างๆตรงนั้นแหละและซึ่งมันอยู่ตรงหน้าผมพอดีซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยวิ่งเข้ามาในหัวผมมันเป็นภาพของต้นไม้ต้นนั้นน่ะที่อยู่ในป่าแบบป่าลึกเลยอะที่โคนต้นน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่คือเธออยู่ในชุดไทยโบราณน่ะเธอนุ่งโจงห่มผ้าชายพกสีน้ำตาลเข้ม ผมยาวถึงสะโพกเธอเลย เธอขาวขาวแบบซีดน่ะซีดแบบไม่มีเลือดน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นเมื่อผมเห็นภาพอ่ะถึงกับวางช้อนเลยพอเงยหน้าขึ้นมามันก็ได้พบกับใบหน้าที่คุ้นเคยอ่ะแต่มันดูแก่ลงไปมากอ่ะไอ้นันไอ้นันตาโปน มันเป็นชื่อที่ผมไม่ได้เรียกอย่างเนี้ยมานานแล้ว คือไม่ได้เจอกันนะตั้งแต่จบมสามเลยอ่ะ ผมจำมันเกือบไม่ได้คือมันมันอ้วนขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะอนันต์หรือไอ้นันนี่แหละ เดินเข้ามาหาผมด้วยสีหน้าที่ดีใจมากอ่ะซึ่งผมก็ดีใจนะเพราะว่าเราสองคนอ่ะตอนเรียนมต้นอ่ะเป็นเพื่อนซีกันเลยแต่นันมันออกไปตอนจบมต้นหรือจบมสามอ่ะก็เลยไม่ได้เจอกันเลยผมดีใจที่ได้เจอมันอ่ะจนลืมเรื่องภาพที่เห็นในหัวไปเลยเราสองคนนั้นนั่งคุยกันอยู่นานมากส่วนมากก็คุยกันในเรื่องของชีวิตที่ผ่านมาน่ะจนผมได้รู้ว่านันน่ะมันไม่ได้ทำร้านขายวัสดุก่อสร้างที่เป็นธุรกิจของที่บ้านมันนะแต่มันมาทำเป็น คนแบบว่าผู้รับเหมาตกแต่งสวนน่ะและร้านข้าวที่ผมนั่งกินอยู่ตรงเนี้ยก็ติดอยู่กับร้านขายต้นไม้ของไอ้นั่นเองอ่ะพอรู้อย่างนั้นอ่ะก็ทำให้สติผมอ่ะกลับมาเลยนึกถึงเรื่องภาพที่ได้เห็นเมื่อสักครู่เนี้ยอย่างชัดเจนเลยผมก็เลยเริ่มถามอ่ะถามนันว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยได้มาจากที่ไหนมันก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ได้มาจากหลายที่นะครับแล้วแต่คนจะติดต่อมาขาย ผมก็เลยเจาะจงไปเลยว่าไอ้ต้นที่อยู่บนรถบรรทุกเนี่ยเอามาจากไหนมันบอกว่ามีผู้รับเหมาอะติดต่อมาขายขายให้ถูกมากเลยอะคือเขากำลังจะสร้างโรงแรมอยู่บนเขาแถวแถวนครนายกอะผมก็นิ่งไปนิดนึงก็คิดอยู่ว่าจะบอกมาหรือไม่บอก จนผมอดไม่ได้อะก็เลยบอกไปในสิ่งที่ผมเห็นนันมันถึงกับอึ้งไปเลยคือปกติแล้วเนี่ยอนันต์ของผมเนี่ย มันกลัวผีระดับเลเวลสิบเลยแหละสีหน้าและน้ำเสียงของมันเปลี่ยนไปเลยมันย้ำผมถึงสามหนว่าเห็นจริงๆใช่ป่ะผมก็ย้ำไปว่า ผมเห็นภาพจริงๆนั่นมันก็เลยเงียบไปจากจุดตรงนั้นเนี่ยมันผ่านไปสักประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วอะนันโทรหาผมอะแต่ตอนนั้นอะผมติดงานกว่าผมจะโทรกลับไปหามันก็สี่ทุ่มกว่าๆแล้วอะเราก็เลยนัดกันมาเจอที่ร้านข้าวต้มนันมันมาด้วยหน้าตาที่แบบไม่ดีเลยแล้วก็ไม่รอช้ากับข้าวยังไม่มาเลยมันก็เริ่มเล่าเลยและเรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนที่อนันต์อะมันไปล้อมต้นไม้ต้นนั้นมาน่ะเออผมลืมบอกไปว่ามันคือต้นพยอมอะนันมันมานอนค้างที่นั่นก่อนสักคืนหนึ่ง คือนันมันมันบอกว่ามันฝันเห็นผู้หญิงคนเดียวกับที่ผม เล่าให้มันฟังเลยคือเป็นผู้หญิงอะ ในชุดไทยโบราณแบบนุ่งโจงห่มชายพกผิวขาวซีดเลย ผมยาวมากเธอนั่งอยู่ตรงหน้าประตูห้องอะ ที่เปิดออกอะ ให้นันอะมันเห็นได้อย่างชัดเจนซึ่งเธอได้พูดกับอนันต์ว่าอย่าเอาเธอไปเลยเธอไม่อยากไปเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แบบเศร้ามากเหมือนเธอร้องไห้อ่ะนันมันตกใจตื่นขึ้นมาทันทีเลยทีนี้ก็นอนไม่ได้แล้วครับปลุกทุกคนขึ้นมานั่งเป็นเพื่อนน่ะ ตั้งแต่ตีสี่อ่ะ และตอนล้อมต้นไม้อ่ะก็ทำพิธีเหมือนทุกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอ่ะ จนกลับมาเจอผมนั่นแหละว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นคนคนเดียวกันเลยแต่นั้นก็ไม่คิดอะไรนะครับเพราะว่าจะเอาต้นไม้ต้นนี้ไปส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้อยู่แล้ว และความหลอนน่ะมันก็เริ่มที่จุดตรงนี้มันเริ่มต้นที่คืนนั้นเลยคือมันเริ่มจากหมาครับผม หมาที่เลี้ยงเอาไว้เฝ้าสวนต้นไม้อ่ะคือพอเที่ยงคืนปุ๊บอ่ะ มันก็เริ่มหอน คือมันไม่ได้หอนตัวเดียวนะครับมันหอนกันเป็นฝูงเลยและก็หอนไม่หยุดหอนนานมาก จนคนขับรถบรรทุกอ่ะที่พักอาศัยอยู่ในห้องเช่าใกล้ๆลานจอดนะเปิดม่านออกมาดูจังๆเลยครับคือเห็นเธอนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งต้นพยอม เห็นชัดๆเพราะว่าผิวของเธอนะขาวขาวแบบซีดมากๆอ่ะ เห็นเลยว่าเธอผมยาวมากจริงๆอ่ะซึ่งในตอนแรกคนขับอ่ะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะลานจอดอ่ะเปิดไฟสว่างทั้งคืนอย่างนั้นจนเธอคนนั้นทำให้คนขับมั่นใจก็เพราะว่าเธอค่อยๆหันหน้าและเงยหน้าขึ้นมามองคนขับรถบรรทุกที่กำลังจ้องเธออยู่ในขณะนั้นอ่ะเล่นเอาคนขับผวาไปเลยครับตอนเช้าไม่กล้าไปขับรถอ่ะต้องหาคนมาแทนอ่ะแต่ก็ไม่ได้บอกนั้นนะครับเพราะว่าอะไรหรือเกิดจากสาเหตุอะไรจากนั้นเมื่อต้นไม้ถึงมือลูกค้าเขาเตรียมหลุมปลูกอ่ะเล็กเกินไปคือมันตื้นไปอ่ะก็เลยต้องเอารถมาขุดน่ะต้องรอวันรุ่งขึ้นน่ะคือบ้านหลังเนี้ยเจ้าของยังไม่ได้เข้ามาอยู่ ภายในบ้านน่ะยังมีการตกแต่งซึ่งช่างตกแต่งก็ได้อาศัยนอนตามห้องต่างๆอ่ะพอตอนเช้าอ่ะเกือบสิบโมงแล้ว นันมาพร้อมกับรถขุดน่ะแต่ก็ไม่เห็นมีช่างในบ้านเลยสักคนน่ะจนมันต้องโทรหาโฟร์แมนน่ะสักพักโฟร์แมนมาเขาบอกว่าเจ้าของบ้านน่ะไม่เอาต้นไม้แล้วนะคือพอดีว่าโฟร์แมนกับนันน่ะสนิทกันเพราะว่าทำงานแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้วอะโฟร์แมนก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนดึกอะพวกช่างอะยังนั่งกินเหล้ากันอยู่มีช่างคนหนึ่งอะไปฉี่แล้วก็เดินกลับมาอันนี้เห็นจังๆแล้วว่าเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณอะเดินผ่านหลังวงเหล้าแบบช้าๆซึ่งตอนแรกอะทุกคนไม่เห็นอะ คือว่ามันรู้สึกนะว่ามีใครเดินผ่านเพราะว่ามันมีกลิ่นแปลกๆอะมันหอมแปลกๆอะก็เลยมองหาทีนี้เต็มๆในระยะประชิดกันเลยทีเดียว หญิงในชุดนุ่งโจงห่มผ้าชายพกผิวขาวซีดแห้งแตกไปทั้งตัวไม่มีตาดำและจากนั้นก็กระจัดกระจายแยกย้ายกันไปตามแต่ใจต้องการเลยทีเดียวนั้นต้องเอาต้นพยอมกลับอย่างไม่สามารถพูดอะไรได้เลยพอตอนเอากลับมาจอดที่เดิมนะครับป้าขายอาหารตามสั่งร้านนั่นแหละที่ผมไปกินอ่ะก็โดน คือร้านเนี้ยจะขายช่วงเย็นๆถึงค่ำๆอ่ะเพราะจะมีรถที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นครับผมส่วนมากจะเป็นรถส่งของอ่ะแวะมากินกันตอนดึกๆพอดีวันนั้นอ่ะมีอุบัติเหตุมอไซค์กลับรถแล้วโดนกระบะเฉี่ยวชนก็เจ็บพอสมควรทุกคนต่างก็ออกไปมุงดูกันตามธรรมเนียมรวมถึงป้าด้วยแต่พอป้าเห็นว่ามีลูกค้าเลี้ยวรถเข้ามาในร้านอ่ะป้าก็เลยรีบกลับร้านลูกค้าประจำสองคนนั้นก็นั่งที่โต๊ะแล้วก็พูดแบบหยอกอ่ะป้าว่า เดี๋ยวนี้มีลูกจ้างมาช่วยแล้วเหรอแหมหุ่นดีผมยาว ผิวขาวเชียวนะผมอยากรู้จักอะป้า ป้าถึงกับงงอะมองเข้าไปที่ครัวเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ในครัว ก็เลยรีบเดินเข้าไปดูเพราะว่าป้าไม่ได้จ้างใครทั้งนั้นพอป้าเข้าไปใกล้ๆ ตรงหน้าประตูครัวน่ะ ถึงได้เห็นนะเธอยืนอยู่ในจุดตรงนั้นนิ่งๆจ้องมองป้าด้วยดวงตาที่ขาวซีดน่ะพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ป้า ป้าถึงกับร้องกรี๊ดและเป็นลมล้มไปเลย ลูกค้าทั้งสองคนได้ยินเสียงพร้อมกับเห็นป้าน่ะล้มลงไปแล้ว ก็เลยรีบวิ่งมาดู อันนี้เต็มๆไม่ต่างกันเลย เพราะว่าเธอกำลังเดินออกมาอย่างช้าๆ คือด้วยความที่เป็นลูกค้าประจำนะครับผม ทั้งสองคนก็ทิ้งป้าแล้วก็วิ่งขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย จนเช้าอ่ะมีคนมาเห็นป้าน่ะ ก็เลยนำป้าส่งโรงพยาบาล จากนั้นอีกสองวันมีลูกค้าต้องการซื้อต้นพยอมต้นนั้นแล้ว นั่นมันบอกว่ามันดีใจมากเลย คือ ลูกค้ารายเนี้ยบ้านเขาอะทำเป็นโฮมสเตย์อยู่แถวๆอัมพวา รายเนี้ยนั่นบอกว่าหนักเลย เพราะเอาไปแล้วอะยังไม่ได้ลงอะเพราะต้องรอต้นอื่นๆอีก แค่เอาไปวาง เตรียมลงปลูกเฉยๆแค่นั้น แล้วก็คืนนั้นเลย คือคนซื้ออ่ะเขาทำบ้านพักเสร็จเรียบร้อย และเปิดให้คนเข้าพักได้สักประมาณ สองสาม เดือนแล้ว คือเขาอยากจะปรับภูมิทัศน์ข้างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปได้เป็นสวนยอมนั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรทำนองเนี้ย คืนแรกก็ได้เรื่องเลย ที่เนี่ยเขาจะมีการพาลูกค้าเนี่ยนั่งเรือชมบรรยากาศตอนกลางคืน คือไปตลาดน้ำตอนกลางคืนดูหิ่งห้อยขาไปไม่เท่าไหร่ครับ พอตอนขากลับ คือท่าเรือเนี่ยอยู่ติดกับจุดที่ต้นพยอมอ่ะกองกองรวมมาอยู่กับต้นไม้อื่นอ่ะเพื่อรอปลูกอ่ะ อันเนี้ยบอกเลยว่าเห็นกันทั้งลำ คือเธอคนนั้นน่ะยืนอยู่ที่ท่าน้ำยืนอยู่ตรงทางขึ้นน่ะ คือตอนแรกอ่ะเด็กหัวเรือน่ะเห็นแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ และจากนั้นลูกค้าทุกคนก็เห็นพร้อมกันว่ามีผู้หญิงในชุดไทยนุ่งโจงห่มชายพกสีน้ำตาลผมยาวและยาวลงมาถึงสะโพกเลย ผิวของเธอขาวขาวแบบซีดๆแบบไม่มีเลือดน่ะยืนอยู่ตรงนั้น และมันค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นเมื่อหัวเรือเบนเข้ามาเพื่อเทียบท่าน่ะเด็กหัวเรือถึงกับร้องเสียงหลงเลย เมื่อเธอคนนั้นเห็นชัดๆว่าใบหน้าของเธอน่ะขาวซีดแล้วแห้ง เธอมองด้วยดวงตาที่ขาวโพลนและมันไม่มีตาดำอ่ะเห็นเพียงเท่านั้นแหละ มันกระโดดลงน้ำเลย ทุกคนตกใจอ่ะเสียงกระโดดน้ำอ่ะดังขึ้นไปถึงข้างบนเลยจนพนักงานที่นั่งอยู่บนฝั่งอ่ะแถวๆจุดต้อนรับอ่ะต้องออกมาดูเพราะคิดว่าลูกค้าตกน้ำหรือเปล่าพอทุกคนเบนความสนใจไปเธอก็หายไปละคืนต่อมาน่ะตอนตีสี่กว่าๆน่ะมีลูกค้าชาวต่างชาติน่ะจะเดินทางต่อไปเชียงใหม่เครื่องออกตอนเช้าตอนที่ลูกค้าออกจากห้องมากำลังมองหาพนักงานน่ะมาช่วยยกกระเป๋าเพราะว่าเขามากันทั้งครอบครัวคือฝรั่งเขาบอกว่าเขาได้กลิ่นหอมชัดเจนมากๆลอยมา เขาบอกเลยว่าต้องเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้แน่ๆเขามองไปตามกลิ่นอ่ะเห็นด้านหลังอ่ะ เป็นผู้หญิงผมยาวมากๆต้องเป็นพนักงานแน่ๆเพราะว่านั่งอยู่ตรงมานั่งคือมันอยู่ตรงทางออกอ่ะก่อนถึงลานจอดอ่ะเขาพยายามเรียกนะแต่เธอก็ไม่หันอ่ะเขาก็เลยเดินเข้าไปเรียกใกล้ๆเท่านั้นแหละครับ เราสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวทันทีเพราะว่าเธอหันมาโดยใบหน้าที่เหี่ยวย่นขาวซีดดวงตาขาวไม่มีตาดำ คือชาวต่างชาติคนนั้นน่ะเขาหัวใจไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วอ่ะทีนี้ถึงกับช็อกเลยครับและน็อกไปเลยนำตัวส่งโรงพยาบาลกันอย่างด่วนเลยยกเลิกการเดินทางทันที ใช่ว่าจะโดนแต่ลูกค้าที่มาพักพนักงานก็โดนคือพนักงานต้อนรับเนี่ยโดนแบบดื้อๆแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเลยเพราะว่าตอนดึกๆอ่ะอยู่ๆอ่ะเธอก็เดินตรงเข้ามาที่หน้าเคาน์เตอร์แผนกต้อนรับซะงั้นอ่ะอยู่กันไม่ได้เลยแม่บ้านแม่บ้านที่ทำความสะอาดห้องนะครับ ตรงห้องที่ระเบียงห้องอ่ะหันออกไปตรงสวนคือป้าอ่ะเขาเข้าไปทำความสะอาดอ่ะ อย่างแรกที่ป้าแกรู้สึกคือได้กลิ่นดอกพยอม ป้าบอกว่าเธอรู้จักว่ากลิ่นนี้เป็นยังไงพอป้าเปิดม่านที่ระเบียงอ่ะ คือเธอคนนั้นอ่ะยืนอยู่ด้านนอกมองเข้ามาตรงๆเลยป้าถึงกับล้มอ่ะและตะเกียกตะกายออกจากห้องแทบไม่ทันเลยจากนั้นนันก็ต้องนำต้นพยอมกลับบ้านอีกครั้งและสิ่งที่สำคัญคือมันไม่สามารถอ่ะเอาต้นพยอมต้นเนี้ยกลับไปไว้ที่เดิมได้แล้วนันก็เลยให้คนขับมาขนขึ้นรถบรรทุกแล้วเอาไปซุกไว้ที่บ้านลุงของมันก่อนดีกว่าเรื่องนี้ทำให้มันเครียดมากคือไม่รู้จะทำยังไงดีกับต้นไม้ต้นนี้ในขณะที่นันมันขับรถออกจากโฮมสเตย์คือมันไม่ได้ตามรถบรรทุกต้นพยอมไปที่บ้านลุงนะคือนันมันกลับบ้านลูกน้องที่นั่งมาด้วยก็บอกว่าถ้าขายเป็นต้นไม่ได้ก็ไปขายให้เขาแปรรูปสิราคาดีกว่าขายแบบเอาไปปลูกอีกนะพี่ในที่สุดทางออกก็มาพอนันถึงบ้านก็โทรหาเฮียเจ้าของโรงเลื่อยคือก็เป็นญาติๆกันนะครับตกลงราคากันเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็โทรไปหาคนขับกะว่าจะให้คนขับอ่ะไม่ไปบ้านลุงละตรงไปโรงเลื่อยเลย แต่คนขับอ่ะไม่ยอมรับสายอ่ะ มันบอกว่าโทรเป็นสิบสิบสายเลยไม่ดีละทำไงดีล่ะนันก็เลยต้องขับรถออกไปตามอ่ะก็กลับไปที่โฮมสเตย์ไปตั้งต้นที่นั่นนะครับแล้วก็วิ่งไปตามทางที่ไปบ้านลุงอ่ะคือตอนนั้นอ่ะมันก็เย็นมากแล้วนะหกโมงกว่าแล้วนันมันขับไปได้สักพักหนึ่งมันบอกว่าไปได้ไกลไม่เท่าไหร่หรอกมันก็เห็นรถจอดอยู่ข้างทางอ่ะไม่มีคนขับแล้วก็เห็นโทรศัพท์คนขับอ่ะวางอยู่บนรถอยู่เลยเดินก็ลงมาดูรอไปรอมาจากนั้นก็มีสายเข้าเป็นตำรวจอ่ะแล้วทุกอย่างก็จบที่สอนอคนขับเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ขับออกมาน่ะก็ไม่มีอะไรแต่อยู่ๆเธอคนนั้นน่ะก็มานั่งที่เบาะข้างคนขับเธอนั่งก้มหน้าผมยาวปิดหน้าปิดตากลิ่นอะไรก็ไม่รู้ฟุ้งเต็มรถไปหมดเลยเขาเห็นเธอปรากฏตัวอยู่แป๊บเดียวยังไม่ทันจะได้ตั้งสติอะไรเลยเธอก็กระชากแขนเขาแล้วพูดขึ้นว่าเธออยากกลับบ้านคนขับเบรกแบบล้อตายเลยครับกระโดดออกจากรถคือรถยังส่ายอยู่เลยอะจังหวะที่เปิดประตูกระโดดลงไปอะพอดีเลยครับพอดีกับในจังหวะที่ตำรวจอะออกมาจากซอยอะเห็นเข้าพอดีนึกว่าคนขับหลอนยาก็เลยจับเขาล็อกตัวค้นหาสิ่งเสพติดทุกอย่างเลยตรวจฉี่พอไม่พบก็แล้วโทรศัพท์อะโทรหานัน พอนันเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ ก็นำต้นพยอมอะไปที่โรงเลื่อยเลย ทีนี้นั่งกันไปหมดเลย สามคน ให้มันรู้ไปเลยถ้าเจอก็เจอกันจะๆทั้งสามคนเลยพอไปถึงที่โรงเลื่อยตอนยกลงเนี่ยแหละมันมีความผิดพลาดตรงไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือว่าตอนยกมันลงอ่ะคือมันต้องยกแบบในแนวตั้งลงอ่ะคือมันกระแทกตอนลงพื้นอ่ะทำให้ตรงรากอ่ะที่ห่อด้วยผ้าใบ สีดำและมัดอย่างดีอ่ะ มันแตกออกดินร่วงกระจายเลยตอนนั้นน่ะนันมันก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ายังไงก็ต้องแกะเอาดินออกก่อนอยู่แล้วแล้วก็ถึงจะเลื่อยลิบกิ่งอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเข้าเครื่องที่จะแบบแปรรูปได้พอคนงานเฮียเขาแกะผ้าใบออกอ่ะแล้วก็เอาน้ำฉีดเพื่อทำความสะอาดอ่ะคือก็ทำไปได้สักพักเดียวอ่ะถึงกับทิ้งสายยางอ่ะแล้วก็วิ่งไปบอกเฮียเลยในสิ่งที่เขาเห็นน่ะคือคนงานคนนั้นน่ะเขาเห็นเหมือนกับว่ามีหัวกะโหลกคนน่ะติดอยู่กับรากของต้นไม้คือนันถึงกับช็อกเลยอ่ะส่วนเฮียก็ตกใจแบบโวยวายแบบอะไรก็ไม่รู้เรียกคนงานมาช่วยกันเอาน้ำฉีดแล้วก็เอาดินออกให้หมดคือมันไม่ได้มีแต่หัวกะโหลกอ่ะแต่มันมีทั้งล่างเลยคือมันเหมือนกับว่าต้นพยอมต้นเนี้ยงอกขึ้นมาจากล่างนี้คือรากของต้นอ่ะมันอยู่ตรงกลางลำตัวแล้วรากฝอยต่างๆน่ะก็ยึดโครงกระดูกนี้เอาไว้อ่ะนันมันเห็นแบบมันกลัวจนมือสั่นและทำอะไรไม่ถูกเลยเฮียอ้าปากค้างและบอกว่าไม่ซื้อแล้วนะอย่างเนี้ยนันมาถึงทางตันอีกแล้วนันมันก็เลยขอฝากต้นพยอมไว้ที่นี่ไว้ที่โกดังเฮียก่อน พรุ่งนี้อ่ะจะรีบมาจัดการให้นันมันก็กลับไปบ้านอ่ะไปนอนคิดอยู่พักนึงนอนไปนอนมาคือมันเปิดโทรศัพท์อ่ะแล้วก็ หาเบอร์คนที่จะสามารถที่จะให้คำปรึกษาได้มันก็เลยโทรไปปรึกษา พี่ชายมัน พี่ชายมันก็แนะนำให้ไปแจ้งความ นันมันก็บอกว่าไปแจ้งความไม่ได้เพราะว่าต้นไม้ต้นเนี้ย มันได้มาจากพื้นที่สีเทาเดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลายใหญ่โตไปกันใหญ่พี่มันก็เลยสรุปเลยว่างั้นคุณก็ช่วยเหลือตัวเองแล้วกันนั่นมันมาถึงทางตันอีกแล้ว แล้วมันก็ไล่เบอร์ไปเรื่อยๆไล่ไปไล่มาสุดท้ายมาเจอผมเพราะมันนึกขึ้นได้ว่าผมอะเห็นภาพของผู้หญิงคนนั้นในวันที่เจอกับมัน และนั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้ผม ต้องมานั่งอยู่กับไอ้นันตาโปนในวันนี้ และประโยคที่ผมไม่อยากได้ยินก็คือว่า เราจะทำยังไงดี คือเราอีกแล้วเหรอ ผมอะเข้าไปเกี่ยวตอนไหนกันเนี่ย และนี่มันก็เที่ยงคืนแล้ว ผมจะไปโทรหาใครที่เขาจะช่วยเหลือได้ แต่แล้วผมก็นึกถึงคนที่ผมจะพึ่งพาได้ ใช่ครับ ผมโทรหาอาจารย์ คือแปลกนะ ที่อาจารย์ยังไม่นอน แกบอกว่าแกดูซีรีส์อยู่ อาจารย์เนี่ยนะดูซีรีส์ ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า ผมเองนั่นแหละ ที่เป็นคนซื้อแผ่นไปให้อาจารย์ อาจารย์ชอบดูซีรีส์ ซี เอส ไอ จากนั้นผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์ฟัง พอเล่าจบอาจารย์ก็หัวเราะลั่นเลย แล้วก็บอกว่าง่ายนิดเดียว ก็เอาไปให้วัดเนี่ย เท่านี้ก็จบแล้ว ผมขอเวลาอาจารย์แป๊บหนึ่ง แล้วก็หันมาบอกนันว่า เอาไปถวายวัดโอเคป่ะ นันมันก็ทำท่าคิดแล้วบอกว่า แปดหมื่นเชียวนะ ผมก็เลยสวนเลย โอเค ก็เก็บแปดหมื่นไป แล้วเอาเงินที่เก็บอะไปเลี้ยงผีที่ติดมาด้วยแล้วกัน มันก็ตอบผมแบบทันควันเลยว่า ถวายเลย แต่มันก็มีปัญหาเล็กๆอีกอันหนึ่ง คือมันจอดรถบรรทุกที่ขนต้นพยอมต้นนั้นน่ะ ไว้ที่ปั๊มข้างๆร้านนี้เอง คือว่าเอาไปถวายวัดตอนนี้เลยได้ปะ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด พยอม อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม แต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอ โปรดอย่ารับฟังคนเดียว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ